สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ผู้ติดตามฮานอย เป็นจังไดพี่น้อง ฮานอยก็เข้าสี่รูดอยู่ เดินดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เข้าสี่รูดเดินดีอยู่ ถือว่าเก่งละฮานอย เข้าสี่รูด ถึงสิเป็นตัวสำรองก็ซ่าง ก็เป็นคู่รูดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่กำลังแรงใจคือหน่อยแท้เนาะ ของเอฟซีพี่น้องป้องปายของลุงป้าอาวอาน้าบ่าวน้าสาวนี่ คือบ่ค่อยกดยกโป้ให้นี่เนาะ น้อยใจละเด้นี่ เซาขี้คร้านเขียนจัก 3-4 มื้อลองเบิ่งเป็นหยังล่ะฮะ คือบ่มีผู้อยากคอมเมนต์ บ่มีผู้อยากกดไลค์กดแชร์แท้ คร้านเขียนคร้านคำนวณกับเซาพักจัก 4 มื้อเป็นจั่งใด รายได้สิหยุดบ่ อยากหยุดบ่รายได้ คันบ่อยากหยุด คันเห็นคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์มาเด้อ เบิ่งเท่าใดก็กดมาเท่านั้น กดมาทุกคน ยกโป้ให้ทุกคนได้บ่ แต่ว่าท่านที่เซามีแฮงก็นี่พักผ่อนกัน ของฮานอย บ่มีผู้อยากกดให้เด้ เมื่อวานนี่ก็ได้สี่รูดอยู่พี่น้อง ถือว่าเก่ง มีฮานอยได้สี่รูดเนาะพี่น้องเนาะ แต่กำลังแรงใจหน่อย เมื่อวานนี่ก็เข้ามาเบิ่งหลายๆ พี่น้องเอ้ย ชวนกันเข้ามา ให้กำลังใจหลายๆ เนี่ย ให้ยอดไลค์ยอดแชร์ได้ขึ้นไป พอได้มีค่าปลาทูให้แมวแน่ แมว 13 15 ตัวพี่น้องอยู่นี่ กับหมาอีกสามตัวเลี้ยงอยู่นี่ อาหารเขา แต่พี่น้องเขามาเบิ่งแล้วก็กดยกโป้ให้แค่นั้นล่ะ บ่ขออันหยังหลายดอก กดยกโป้ให้ กดแชร์ให้ คะแนนก็เพิ่มขึ้น แนวปลาทูก็สิไหลมาหาแมวหาสัตว์เลี้ยงดอกเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว บ่เว้าหลายอย่าห่าง เพิ่นว่าสิว่าจ่มเนาะ เบิ่งของมื้อวานนี่ก่อนพี่น้อง ของวันที่ 21 ก่อน ฮานอยเฉพาะกิจกะ คู่วิ่ง ของวันที่ 21 พฤษภา 2568 เฉพาะกิจคู่วิ่งเด่น 1 รอง 7 เข้าตัวสำรองพี่น้อง เข้า 7 ได้ 70 แล้วก็มากาชาด เด่น 5 รอง 7 ก็เข้า 7 อีกพี่น้อง เข้า 7 ก็เป็น 70 อีก กาชาดกับเฉพาะกิจออกตัวเดียวกันพี่น้อง 70 คือกัน ออก 70 คือกัน แล้วก็มา พิเศษเด่นหนึ่งร่องหา เข้าหาพี่น้องได้85แล้วก็มาปกติ เด่นเจ็ดร่องเก้ากับเขาตัวเด่นเลยนะพี่น้อง ได้75 VIP เด่นหกร่องสามลุดไปพี่น้อง ก็ได้ สี่หลุดนะพี่น้องเนาะ สี่หลุดบ่มีแตกมือนี้นะพี่น้องแตก อันบ่แตกละมาแตกละมันแตกเจาะละมันแตกเจาะหลุดละมันนี่เอาพี่น้องบ่ว่าลายใหญ่ห่าง วันที่22พฤษภาคม2568เฉพาะกิจฮานอยเฉพาะกิจจับคู่ จับคู่53 53 63 63 23วิ่ง 23วิ่ง23กลุ่ม23ร่อง63ร่อง53ผู้วิ่งเด่น3ร่อง2กาชาด จับคู่28 63 53 วิ่ง 53 วิ่ง 53 กลม 53 รอง 63 รอง 28 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 5 พิเศษ จับคู่ 65 65 73 73 34 วิ่ง 34 34 วิ่ง กลม 34 รอง 73 รอง 65 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 4 ปกติ ปกติ จับคู่ 67 67 78 74 วิ่ง 74 วิ่ง วิ่ง 74 กลม 74 รอง 78 รอง 64 คู่วิ่ง เด่น 7 รอง 4 VIP จับคู่ 04 38 49 วิ่ง วิ่ง 49 49 วิ่ง กลม 49 รอง 38 รอง 04 คู่วิ่ง เด่น 4 รอง 9 กลุ่ม 66 092 43 03 5 4 5 35 45 ไม่เป็นไร แคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอใครเข้ามาแล้ว เอาไปรุ่นโศกกันเมื่อแรงพี่น้องฮานอย เข้ามาเบิ่งล่ะกะ เบิ่งให้จบเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้นำ ให้กำลังใจปูนะและสิขันกดไลค์กดแชร์เลย ให้กำลังใจปูหลายๆพ่อยอดไลค์ยอดแชร์ได้ขึ้นแน่พี่น้อง ปู นั่งเขียนนั่งคิดกระโดนอยู่ดิพี่น้องเอ้ย เห็นใจกันเนาะพี่น้องเนาะ พ่อได้ยอดไลค์ให้คาประตูคา นั่นแมวเนี่ยอย่าขี้ขานกดอย่าขี้ขานยกปูเด้อพี่น้องเด้อ ฮานอยวันที่22พฤษภาคม2568เฉพาะกิจกระจับคู53 63 23วิ่ง23กลม23ล่อง53ล่อง63คู่วิ่งเด่น3ล่อง2กาศาสตร์28 63 53วิ่ง53กลม53ล่อง28ล่อง63คู่วิ่งเด่น3ล่อง5พิเศษ65 73 34วิ่ง34กลม34ล่อง65ล่อง73คู่วิ่งเด่น3ล่อง4ปกติ67 78 74วิ่ง74กลม74ล่อง6 7ล่อง78คู่วิ่งเด่น7ล่อง4 VIP 04 38 49 วิ่ง 49 กลม 49 ร่อง 04 ร่อง 38 คู่วิ่งเด่น 4 ร่อง 9 พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจมา ให้โชคให้มันกันทุกผู้ทุกคนพี่น้องผู้ติดตาม เฮงปังเฮงเฮงปังปังกันเด้อพี่น้อง บ่เจ็บบ่จนพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันอีกกับวันที่ 23 แล้วพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี